สวัสดีไม่เอาบองโปน เจียเอากรุบกรุบขึ้นเนี่ยเนาะไงก็ มารวบองโปนติดเลยเนาะกับกัดไอเธอเนาะสวัสดีพี่น้องอีกเทื่อนึงนะคะก็สวัสดีเป็นภาษาเขมรก่อนแล้วกันเนาะก็สวัสดีพี่น้องเบิดสุขหูสุขคนนะคะวันนี้ก็บ่มีหยังหลายนะคะมื้อนี้ก็ อัดคลิปนะคะได้มานั่งอัดคลิปอยู่ในห้องทำงานคือเก่านะคะแต่ว่าเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะวันนี้ก็สิส่วนน้องนะคะมาคุยนะคะอันนี้จะเป็นการ รีวิวร้านก็น้อยนึงแล้วเนาะค่ะก็ สิมารีวิวพนักงานนะคะอยู่ร้านก็มีพนักงานหลายๆสาขาอาชีพนะคะก็เป็นน้องในครัวนะคะแต่ว่า น่าสิเป็น บ่แม่นคนบ้านเฮานะคะเป็นเป็นไทยใหญ่หรือว่าอิหยังก็บ่แน่ใจนะคะก็สิลองมานั่งคุยนะคะนั่งคุยกับน้องนะคะอาจสิขออนุญาตสัมภาษณ์น้องนะคะเป็นภาษาบ้านเพิ่นนะคะก็อาจสิมาเรียนรู้นะคะ อ่าภาษาบ้านน้องนะคะแล้วก็สิให้น้องนะคะเว้าภาษาเขมรกับภาษาลาวนะคะเราเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดนะคะก็มาคุยกับน้องเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หนึ่ง สวัสดีน้องเพียว
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเพียวครับ
ชื่อเพียวมาจากบ้านไหนเนาะ
อ่ามาจากย่างกุ้งครับ
โอ้มาจากย่างกุ้งเลยดาพี่น้องอันนี้ก็เป็นน้องที่เฮ็ดงานอยู่นำกันนะคะน้องก็มีความสามารถนะคะอันนี้ก็เดี๋ยว สิเว้าทั้งลาวทั้งภาษาไทยก็คือสิบ่เป็นหยังดอกเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิขออนุญาตสัมภาษณ์พนักงานนำกันเองก็แล้วกันนะคะก็ตอนนี้น้องก็มาจากพม่านะคะก็น่าสิอยู่เมืองย่างกุ้งเนาะ น้องเว้าเว้าลาวก็ได้แหละแต่ว่าน้องฟังภาษาลาวได้อยู่ฟังได้บ่
พันได้พันได้
ฟังได้อีหลี <laughs> อ่าลองทักทายเป็นภาษาพม่าเบิ่งค่ะ
อ่าเมงกะลาบา
แค่นี้บ่
แค่นี้
มีหยังอีก
ไม่มีแล้ว
ไม่มีเอาเป็น
เออเมงกะลาบาก็พอ
เป็นกินข้าวล่ะกินข้าว
อ่าทำเมงซาทำเมงซา
กินข้าวทะเมงซ่าเด้อค่ะพี่น้องเด้อทะเมงซ่า
<laughs>
กินข้าว กินข้าวทะเมงซ่าแล้วออมออมมีล่ะออมมีแปลว่าอะไร
เอามีเอามีนี่ภาษาเรียนไม่ใช่พม่า
อ๋อออมมีอ๋อถ้าออมมีนะภาษากะเหรี่ยงเด้อพี่น้องเด้อซอยซอยจำกันได้นะคะอันนี้บ้านรัดจังก็สิมีหลากหลายประเทศนะคะก็สิมีน้องพม่ามี
อืม
กะเหรี่ยงนะคะแล้วก็มีคนญี่ปุ่นนะคะเพราะว่าอยู่ร้านอาหารญี่ปุ่นก็ต้องมีอ่าเจ้านายภาษาญี่ปุ่นเนาะ อันนี้เฮาสิคุยหยังเดี๋ยวสิลองให้ เว้าภาษาหยังดีเฮา งั้นพี่เพียว
เอาขึ้นแล้ว
เว้าหนึ่งภาษา รัฐสิเว้าหนึ่งภาษาเขมรเพียวเว้านำบ่ สอนภาษาเขมร
ภาษาเขมร
เออพม่าพม่ากับเขมรสิเว้านำกันเนาะพี่น้องเนาะเอาเดี๋ยวเฮาสิบอกเด้อ มุย
โมย แปลว่าอะไรนะ
มุยแปลว่าหนึ่งพี่น้องเอา
อืมมวยมวย
เอาภาษาพม่ามุยเอา
มวย
ภาษาพม่าล่ะ
หนึ่งเตะเตะ
เออ
เตะ
หนึ่งได้ไง
เตะเตะ
<laughs> เตะ
ไม่ภาษาพม่าติดติดนี่หนึ่ง
ติดแปลว่าหนึ่งพี่น้องติดเอาปีล
หนึ่ง บี
ปีล
เนเน
นี่ปีล
ปี
แปลว่าสอง
สอง
นะภาษาพม่า
เนเน
เน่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 
เน เนเนเนก็พอ
เน่กับปีล อ่าแล้วก็ อีหยัง
เนเน
เบย เบย
บอย
เบย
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 เออเบยแปลว่าสามห้าสามนะคะเบยห้ามว่ากระเบยเด้อพี่น้องแต่ว่ากระเบยนะแปลว่าควายพี่น้องควายควาย <laughs> ภาษาพม่าแปลว่าหยัง
ตรง
ตรง ตรง
ตรงตรง
ตรงสาม <laughs> อ่าพม่ากับพม่ากับเขมรมาอยู่น้ำกันเด้อพี่น้องอ่าตอนนี้ก็บ่อยากบอกว่ามีน้องผู้หนึ่งหอบผ้าหนีแนวเด้อ
ตรงนี่สาม
<laughs> ใบบูนบูนบูนพี่น้องบูน
บน บนบนสี่
บูนสี่เอา
บนสี่
ห้าเออเออบ่ห้าสิปรำ
ห้า ปลัม
ปรำพี่น้องปรำปรำแปลว่าหา
อืม
อืมพม่าปรำแปลว่าหยัง
งา
อืม
งางางา
งา งะภาษาพม่าว่างะนะ
งางา งา
อืมเจ้าของจำได้แต่ภาษาปรำ ปรำหยังก็ปรำมุย <laughs> ปรำมุย ปรำมุย
ประมวยประมวย
ปรำมุยแปลว่าแปลแปลแปลว่าหกเนาะพี่น้องปรำมุยปรำปีล
ประมวย
ปรำปีล
ปรำปี
ปรำปีลพม่าพม่าเว้าเขมรเด้อพี่น้องปรำปีล
ปรำเปลว
ปรำปีล
ปรำเปลว
ปรำปีลแปลว่าเจ็ดเนาะพี่น้องเจ็ดเนาะสิสอนขออนุญาตสอนภาษาเขมรกับน้องก่อนแล้วกันอ่าปรำเบย
ปรำเบย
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 แปลว่าแปดเนาะแปล
อืมแปดเก้า
ปรำ ปรำโบน
ปรำโบ
ปรำโบน
ปรำโบน
เออปรำโบนแปลว่าเก้า
อืม เก้า
เอาง่ายๆทีเนี้ยสุดท้ายเลย
อืม
ดับ
ดับ
แอะ
สิบ
แมน ดับ
ดอบ
อ่าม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 าเบาเนาะบัดนี้
ดอบ
จำได้ไหม
ดอบ
อืมดับนับหนึ่งดินับหนึ่งถึงดับได้บัดนี้
โอ้จำไม่ได้แล้ว <laughs> จำไม่ได้แล้ว
เอาเบาหัวเนาะมาหยอกมาหยอกมาหยอกเอาเนาะนับนับเนาะรัดจังสินับให้ฟังเนาะอ่าสอนภาษาเขมรมื้อนี้กับ พม่าเนาะสอนสอนภาษาเขมรไปนำแล้วก็สอนพม่าไปนำเนาะตัวให้พม่าเว้าเขมรพี่น้อง มวย
มอย
ปีล
ปีล
ใบ
บอย
โบน
บน
ปรำ
ปรำ
ปรำมวย
ปรำมอย
ปรำปีล
ปรำเปรียว
ปรำใบ
ปรำบอย
ปรำโบน
ปรำโบ
ดับ
ดับ
นะได้เลยไงเนาะนะพี่น้องอันนี้ก็มวยปีระใบบนปรำประมวยปรำปิลปรำใบปรำโบนดับ
อืม ดับอืม
<laughs> อันนี้ก็เป็นภาษาเขมรเนาะสอนภาษาเขมรมื้อนี้เป็นเป็นอาจารย์เป็นครูมื้อนี้สอนน้องเว้าเขมรเป็นเว้านับหนึ่งถึงสิบเป็นภาษาเขมรเนาะอันนี้ก็เป็นเป็นน้องพม่าเนาะมีหยังอยากสิสอนบ่เอ้าสั่นให้พม่าสอนกลับเด้อบัดนี้เด้อให้พม่าสอนกลับพี่น้อง
อืม อืม
สอนมาสอนที่สอนพี่มาบัดนี้
อืม โอเคเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งภาษาพม่าว่า
เบอร์หนึ่ง เว้าเว้าไทยได้เด้อรูปหล่อด้วย
ภาษาพม่าว่าเตะ
เตะ
อืมเบอร์สอง
สอง
เน่
เน่
อืมเบอร์สามตรง
ตรง
อืมเบอร์สี่เล
เล
เบอร์ห้า
ห้า
งา
งา
เบอร์หก
หกอะไรอะ
หก หกก็เช่า
เช่าเช่าแปลว่าหก
อืม อืมเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดก็คน
เบอร์เจ็ด คนคนพี่น้องเอ้ย
คน
ยังไปซื้อของ
คน
เอาเจ็ดอย่างบอกไปเลยคน
คนคน
คน
อืมอืม
คนเบอร์เจ็ดพี่น้อง
เออ
ไปพอ๋อคนมันไม่ได้อยู่ผู้เดียวไม่ได้อยู่ผู้เดียวเด้อมื้อนี้เด้อ
เอาคน เอาคน
เออคนเอาเจ็ดเจ็ดคน
โอเค เออคนชิดแปะแปะใบเบอร์แปะชิดชิด
แปะแปะแปะ เชะ
ชิด
เช็ด
ชิด
เช็ด
ด่าเป็นภาษาอังกฤษอะเป็นชิด
พินชิด
อืมอืมภาษาอังกฤษนี่ด่าเลยนะ
อืม อ่าเออห้ามเว้าเด้อบาดนี้เช็ดเช็ดเป็นภาษาพม่าแปลว่าแปด
อืม เออเบอร์เบอร์ <laughs> เบอร์เก้านี่โก
โกโกงหรือเปล่า
อืม โกหรือเปล่าใช่
โกโกเก่าเนาะพี่น้องภาษาพม่า
เบอร์เบอร์สิบ
เบอร์สิบ
ตะแซ
ตาแซตาแซสิบ
ใช่อันนี้เอาเบอร์แซว่ามีสอง
เขาจำได้อย่างเดียวเนาะสิเป็นตาแซเนาะอันนี้สิขอ
แล้วก็คนด้วยระหว่างคนคนว่าจำจำง่ายนะ
คนคนเด้อพี่น้องจำได้อันเดียวนี่แหละ
อืม
คนคนโคแซโคแซสิบ
คนชื่ออืมใช่ใช่
คนน่ะเจ็ด
คน
อืมจำได้แค่นี้เอาให้น้องน้องเว้าเป็นภาษาเพิ่นให้เบิ่งอะนับนับหนึ่งถึงสิบ
โอเคหนึ่งถึงสิบเนาะ
เอานานละรอนั่นนะ
อ่าเป็นภาษาพม่าเนาะ
แมน
อ่าเตเนตงเลงาเช่าโคนชิโกตะเซ
กะเส
อืม
โอ้สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ยเขมรเรียนภาษาพม่าบัดนี้กะเสได้มาตัวเดียว
ตะเซตะเซ
ตะ ตะเสบ่แม่นกะเสตะเสเด้อพี่น้อง อันนี้ก็แต่พี่ยังเนาะวันนี้มาเรียนเรียนภาษานำกันนะบ่ได้อยู่ผู้เดียวเด้อค่ะพี่น้องตอนนี้น้องก็บ่ได้รับจังก็บ่ได้อยู่ผู้เดียวนะคะก็มีหมู่มานะคะวันนี้ก็บ่มีหยังหลายก็มาเรียนรู้ภาษานำกันนะคะพักเบรกก็สิมานะนั่งเล่นนั่งเว้านั่งหัวกันเนาะอยู่กันหลายๆคนอยู่มื้อนี้เดี๋ยวก็บัดนี้ก็สิขอแนะนำเป็นน้องเพียวเนาะเมื่อกี้ชื่อน้องเพียวนะคะพี่น้องอันนี้ก็เป็นเชฟนะคะอันนี้เป็นเชฟเป็นเชฟในร้านอาหารนะคะเป็นพม่าแต่ว่ามักทำอาหารแห้งอันนี้ขอแนะนำภาษา
เอายัง อยู่ไม่ได้แล้วมาเรียนภาษาอะไรวะ ยัง พม่านี่
ชาวต่างชาติ
เออชาวต่างชาติห้ามเอิ้นน้องต่างดาวบ่พอใจเด้อบ่แม่นเด้อค่ะน้องมีบัตรทำงานถูกกฎหมายนะคะอันนี้ก็เป็นฝีมือเรียกอะไรนะอ่าแรงงานมีมีอะไรนะเขาเรียกอะไรนะมีฝีมือแรงงานมีฝีมือน้องเฮ็ดกับข้าวเก่งแฮงนะคะอันนี้เป็นทีมงานที่ทำงานเก่งแฮงนะคะก็เคยเฮ็ดงานร้านอาหารมานำแม่นบ่
อืมเคยทำ
แต่อะไรนะกับภาษาอะไรเอออาหารอะไรนะ
อิตาเลียนอิตาเลียน
อิตาเลียนแมนแมนน้องเฮ็ดอิตาเลียนแล้วก็น้องเว้าภาษาอังกฤษเก่งเก่งพี่น้องแต่ว่าพม่าก็เก่งแต่ว่าน้องเว้าเขมรบ่เป็นบ่เก่งส่ำน้องรัฐอยู่แล้วแต่ว่าเรื่องภาษาอังกฤษน้องก็เก่งนะคะเวลามีปัญหาหรือว่ามีลูกค้าที่เป็นกลุ่มต่างชาติมานะคะที่ต้องใช้อ่าทักษะการพูดในการเว้าหลายเนาะก็สิให้น้องนี่แหละออกไปสื่อสารกับลูกค้าต่างชาติให้เนาะอันนี้ก็อยากแนะนำนะคะอันนี้ก็มีโอกาสก็มาต้องเฮ็ดเอ่อมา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 กินยากิโซบะกับน้องก็ได้เป็นผู้บ่าวผู้หนึ่งที่หน้าตาน่ารักแฮงนะคะโอ้ยหล่ออีหลี <laughs> เกินเกินเกินอันนี้อันนี้ก็ก็สิ <laughs> ก็สิซ้ำนี่เนาะวันนี้มื้อนี้ก็สิถือว่าเป็นเป็นการรีวิวนะคะมาเล่นมาหยอกนำกันนะคะเพราะว่ารัฐยังก็คือเคยบอกไปนะคะว่าบ่ค่อยมีเวลาออกไปข้างนอกนะคะก็สิพยายามหาอัดคลิปนะคะที่เป็นคลิปมีความรู้มื้อนี้ก็สิขอเป็นอาจารย์สอนภาษาเขมรกับน้องนะคะแล้วก็น้องก็สอนเป็นภาษาพม่าให้นะคะแต่จริงๆแล้วก็สอนในคลิปก็มีนะคะแต่ว่าเวลาเราเฮ็ดงานก็คุยกันตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะว่าสิสอนกันจั่งใดนะคะอยากอยากเว้าภาษาเขาอยู่แต่เว้าบ่ได้นะคะอันนี้ <laughs> ก็สิมื้อนี้เนาะก็ได้เรียนรู้เป็นภาษาเขมรแล้วก็เป็นภาษาพม่านะคะแต่ว่าน้องรู้สึกว่าสิเว้ากะเหรี่ยงบ่ได้
อืม
อืมพูดกะเหรี่ยงไม่ได้เนาะก็สิเป็นผู้บ่าวพม่าพม่าพม่าย่างกุ้งอันนี้น้องน้องมาไกลแฮงนะมามาเฮ็ดงานหาเงินพร้อมแล้วก็มาหาประสบการณ์แล้วก็หาความรู้นำนะคะอันนี้ก็คลิปมื้อนี้ก็เป็นการรีวิวภาษานะคะแล้วก็วิถีชีวิตของอ่าการทำงานนะคะรับจ้างในร้านอาหารนะคะก็อาจจะเป็นคลิปที่เกี่ยวกับพนักงานในร้านสลายหรือว่าบริเวณของร้านนะคะรัฐจังแต่ว่าถ้ามีโอกาสรัฐจังก็สิไปหาถ่ายคลิปพาท่องเที่ยวไปวัดหรือออกออกต่างจังหวัดก็สิพยายามหาคลิปมาให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะมื้อนี้ก็ขออนุญาตอ่าจบคลิปมื้อนี้นะคะก็สบายดีพี่น้องเบิดสุขูสุคนนะคะแล้วก็เจรอบองโปนกรุบกรุบคนเนี้ยนะคะเดี๋ยวเรามามือคลิปรัดไงแน่เนาะวันนี้ก็สิขอให้น้องเป็นบอกกล่าวอำลาเป็นภาษาพม่านะคะแล้วก็ให้น้องฝากหยังก็แล้วแต่แต่ว่าให้เขาแปลให้ฟังอีกเทื่อนึงนะคะอ่ะอันนี้ขอให้น้องเคียวเพียว
อืม
บอกลาพี่น้องสิ
พูดว่าอะไรไงนะ
อ่ะก็บอกว่าอ่าลาไงสวัสดีลาขอจบคลิปมื้อนี้ฝากเนื้อฝากตัวด้วย
อ๋อ ก็ วันนี้ก็ผมลาแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวมากินข้าวร้านที่นี่ก็ได้นะครับผมที่นี่ที่ร้านก็มีสนุกมากนะคะค่ะตามพี่ร้านด้วยนะครับแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณครับ
บ๊ายบา ย ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะเสียเราบองโอนกรุบกรุบคุณเนี่ยบ๊ายบาย